สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเด็กชายณัฐการอินไหว
ผมเด็กชายกิติกวินบุญธรรมครับ
พวกเรามาจากบริษัทริมบึงเอสเพสโปรดักชั่นจำกัดครับ
พวกเราจะมานำเสนอซอยจุจุนะจ๊ะภาคอีสานเป็นภาคที่มีวัฒนธรรมการกินที่หลากหลาย เช่น ส้มตำ ลาบ ซอยจุ อาหารต่างๆ อีกมากมาย
ซึ่งวันนี้เราจะมาทำซอยจุกันนะครับสำหรับขั้นตอนแรกไปเตรียมวัตถุดิบกัน
เอาซอยจุ๊กับเครื่องเคียงหนึ่งชุดครับ
ครับ อ้าวว่า
หนึ่ง เขียง สอง มีด สาม จานและถ้วย สี่ เนื้อวัว ห้า เครื่องปรุง ขั้นตอนแรกนำเนื้อที่ซื้อมา มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
ขั้นตอนต่อมานำต้นหอม หัวหอม ผักชี มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กเล็ก
ขั้นตอนแรกใส่พริกป่น ขั้นตอนที่สองใส่ข้าวคั่ว ขั้นตอนที่สามใส่น้ำปลา ขั้นตอนที่สี่ใส่ผงนัว ขั้นตอนที่ห้าใส่ต้นหอมหัวหอมที่หั่นไว้ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ซอยจุ๊เป็นอาหารที่อร่อยแซ่บเผ็ดนัวขมๆให้พลังงาน เจ็ดสิบหก แคลอรี่
และมีโปรตีน ยี่สิบหก กรัม
จะเห็นได้ว่าซอยจุ๊เป็นอาหารที่ทำง่ายแต่ก็มีผลเสียถ้าเนื้อไม่สะอาดอาจจะมีเชื้อโรคปะปนอยู่ในเนื้อ
สำหรับวันนี้การทำซอยจุของพวกเราก็ได้จบลงไปแล้ว
เจอกันใหม่ไก่ปู
จบ
ไหนดึงดึงเสื้อขึ้นดิ
เป็นภาคที่มีวัฒนธรรมการกินที่หลากหลาย
เสื้อเสื้อนั่นแหละ
เช่น ส้มตำ เดี๋ยวบอผมเป็นครับผมเป็นวิดีโอ ไอ้โช
อ้าวมึงก้มมึงก้มเลย
เห็นตูดนี่ยังต้องสองรอบละ
ก้ม
ตูดแบบมาทั้งก้อนเลย
ไอ้เชี่ยน้ำเจียวไม่ง
เอาแค่ห้องสีแดงนะเลือกสีแดงเบา
เฮ้ยมันไง